สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นหนังสือญาณวิเศษจากอดีตชาติ สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ชื่อว่าลูกสาวคนโต ได้เล่าถึงเรื่องอะไรต่ออะไรหลายเรื่องแล้ว จะขอเล่าถึงการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของฉันอีกเรื่องหนึ่ง คราวนี้เป็นลูกสาวคนโต ลูกสาวคนนี้ได้เล่าตั้งแต่ต้นๆแล้วว่าได้ส่งไปเรียนต่างประเทศถึงสามประเทศ คือเริ่มต้นจากไปเรียนอนุบาลที่ประเทศออสเตรเลีย พอจบหลักสูตรก็พอดีฉันแต่งงานใหม่กับคุณกฤษ ฉันเบื่อชีวิตการเมืองในประเทศไทยก็เลยหอบครอบครัวพร้อมคนใช้หนึ่งคนไปอยู่โลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยให้ลูกสาวบินกลับมาสมทบที่เมืองไทยแล้วไปพร้อมกัน ไปอยู่ในประเทศสวิตหนึ่งปีเศษก็ย้ายไปอยู่อังกฤษ ให้ลูกสาวเรียนวิชาเลขานุการินีที่อังกฤษอีกปีเศษจึงได้กลับเมืองไทยกัน ลูกได้แต่งงานกับสามีซึ่งต่อมาได้หย่ากันเพราะนิสัยเข้ากันไม่ได้มีบุตรสาวสองคน แล้วก็ได้เข้าพิธีสมรสใหม่กับพลตรีชูศักดิ์วัฒนรณชัยยศในขณะนั้น หลังจากครองตัวเป็นม่ายอยู่สองปี ชีวิตแต่งงานใหม่นี้ลูกสาวมีความสุขมากแม้สามีใหม่จะเป็นพ่อม่ายเหมือนกันมีลูกติดพ่วงท้ายมาถึงสี่คนแต่ลูกสาวฉันก็ไม่รังเกียจรักลูกดั่งลูกตัวเอง ครอบครัวเขากลมเกลียวน่ารักดีมาก ฉันปลูกเรือนหอห้าห้องนอนให้ที่แถวคลองตันแต่อยู่ที่เรือนหอนี้ได้ปีเศษๆก็ต้องย้ายเพราะถนนหน้าบ้านเกิดเป็นถนนที่เขานำศพของชาวอิสลามผ่านมาฝังอยู่บ่อยๆฉันนั่งมองเห็นเจ้าที่เป็นชายหนุ่มคุ้มดีคุ้มร้ายอารมณ์ไม่คงที่แม้จะเป็นวิญญาณที่สิงสู่อยู่ณที่นั้น เวลาวิญญาณอารมณ์ไม่ดีทางบ้านลูกก็มีเรื่องวุ่นวายตามไปด้วยฉันก็เลยให้ขายแล้วไปซื้อที่ใหม่แถวถนนพหลโยธิน ลูกสาวก็ร่ำร้องอยู่แต่ว่าจะปลูกเรือนไทยฉันก็ขัดคออยู่ตลอดเวลาเพราะในจิตและญาณฉันบอกว่า เรือนไทยไม่เหมาะสำหรับคนธรรมดาจะอยู่ เหมาะที่จะสร้างกุฏิในวัดวาอารามมากกว่าถ้าคนเอามาปลูกอยู่ก็จะมีอันเป็นไปต่างๆนานา ช่างออกแบบก็เลยไม่รู้จะลงมือเขียนแบบอะไร ระหว่างที่ยังไม่ตกลงใจว่าจะสร้างบ้านใหม่เป็นแบบไหนนั้นลูกสาวฉันก็เลยต้องไปเช่าบ้านหลังใหญ่อยู่หลังหนึ่งซึ่งอยู่ในซอยลสพชั่วคราว ก่อนจะเกิดเหตุเศร้าสลดใจกับฉันครั้งนี้อยู่ๆวันหนึ่งฉันฝันว่าได้ซื้อรถยนต์คันใหม่ยี่ห้อมอริสให้ลูกสาวในวันเกิดแต่พอบริษัทเขาเอารถยนต์มาส่งมันกลับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทำด้วยไม้สีน้ำตาลด้านในบุด้วยผ้าสีเหลืองไม่มีพวงมาลัยไม่มีเครื่องยนต์ เมื่อฉันลงมาดูเห็นรถเป็นอย่างนั้นก็ตกใจ ในฝันว่าจะคืนรถเขาก็ไม่ได้เพราะให้เงินไปแล้วได้แต่ปีนเข้าไปดูแล้วก็นั่งปลงอนิจจังว่า โธ่แล้วนี่ลูกจะใช้รถนี้ได้อย่างไร แล้วก็ตกใจตื่น รู้สึกไม่สบายใจลึกๆว่า เอนี่เราฝันแบบนี้มันไม่ดีกับลูกนี่นาแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี คืนต่อมาก็ฝันอีกว่าตัวฉันกับลูกสาวกำลังยืนดูศาลานั่งเล่นที่ฉันสร้างใหม่ปูพื้นด้วยกระเบื้องโมเสกเรียบเสมอและดูสบายตากำลังชื่นชมว่าน่านั่งเล่นนอนเล่น แต่ทันใดนั้นพื้นที่ปูกระเบื้องโมเสกที่ว่าสวยงามอยู่หยกๆกลับพลิกคว่ำทั้งห้องกลับกลายเป็นน้ำคลำขึ้นมาแทนและมีก้อนอุจจาระอยู่สองกองกองหนึ่งเล็กอีกกองหนึ่งใหญ่ เมื่อหันมาดูลูกสาวก็หายตัวไปแต่เห็นลูกเขยเดินเข้าบ้านมาแต่งตัวแบบไว้ทุกข์ ฉันไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงขนาดถึงชีวิตแก่ลูกคิดเพียงว่า ยังไงยังไงก็จะไม่ยอมให้ปลูกบ้านเป็นเรือนไทยเด็ดขาด ที่ฉันฝันนั้นเป็นวันอังคารกับวันพุธ พอวันพฤหัสก็โทรศัพท์ตามลูกสาวมาพบลูกบอกว่ามาไม่ได้ เลิกงานแล้วก็ต้องรีบกลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะมีงานที่ทำเนียบ ชูศักดิ์เป็นทหารคนสนิทของท่านนายกถนอมขณะนั้น ตกลงลูกก็มาหาวันเสาร์เย็นและได้พูดจาเรื่องแบบบ้านจนเกิดโมโหลูกก็ร้องไห้แล้วรำพันว่าอยากจะมีเรือนไทยอยู่แม่ก็ไม่ยอมต้องอยู่บ้านเช่ามาตั้งหลายเดือนแล้วขอแม่อย่าห้ามเลยลูกอยากอยู่บ้านเรือนไทย ฉันก็อึดอัดใจจะเล่าฝันให้ฟังแล้วกลัวลูกจะกังวลก็เลยเลิกรากันไปโดยไม่ตกลงกัน เช้าวันอังคารจำได้ว่าวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเวลาประมาณ เก้าโมงสี่สิบ ฉันกำลังนั่งคุยกับพี่สาวและหลานสาวซึ่งพากันมาเยี่ยมบ้าน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเด็กรับแล้วบอกว่าชูศักดิ์ลูกเขยอยากจะพูดด้วยเรื่องด่วนมาก ฉันลุกไปรับเสียงลูกเขยพูดมาว่าคุณแม่ครับแขได้รับอุบัติเหตุบาดเจ็บสาหัสขณะนี้อยู่ที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ขอให้คุณแม่ไปเดี๋ยวนี้ ฉันตกใจมากแต่คิดว่านี่ลูกคงจะขยันปีนขึ้นไปตกแต่งอะไรในโรงแรมที่ที่ทำงาน ลูกสาวฉันขณะนั้นเป็นหัวหน้าแม่บ้านใหญ่ของโรงแรมโอเรียนเต็ลแล้วคงตกลงมา ฉันรีบแต่งตัวลวกๆชวนพี่สาวฉันคือคุณป้าของลูกไปเป็นเพื่อนด้วย เมื่อไปถึงโรงพยาบาลเลิศศิลป์ฉันก็ตรงขึ้นไปข้างบนแต่พยาบาลบอกว่าแผนกอุบัติเหตุอยู่ชั้นล่าง ฉันรีบลงบันไดตรงดิ่งสุ่มไปข้างล่างก็พอดีพบชูศักดิ์ลูกเขยซึ่งคงมารออยู่แล้ว ชูศักดิ์ร้องไห้หน้าตาแดงฉันตัวชาไปทันที พอถามถึงแขลูกเขยตอบพลางร้องไห้ว่า สิ้นใจแล้ว ฉันจำได้ว่าร้องออกมาคำหนึ่งแล้วก็ไม่รู้สึกตัว พอฟื้นขึ้นมาเห็นตัวเองนอนอยู่ในห้องห้องหนึ่งมีกลิ่นแอมโมเนียโชยมาใกล้ๆคุณกฤษก็มายืนร้องไห้อยู่ใกล้ๆพอเห็นฉันฟื้นก็ตรงเข้ามากอดปลอบไปร้องไห้ไป ฉันรู้สึกว่าตอนคุณพ่อแกตายฉันว่าฉันสูญเสียยิ่งใหญ่แล้ว แต่มาถึงเสียลูกคราวนี้ความปวดร้าวความอาลัยรักใดๆก็เทียบไม่ได้ ฉันจะไปดูศพลูกแต่ไม่มีใครยอมพาฉันไป ครั้นพอจะไปเองก็ไม่มีแรงแม้จะขยับตัว มันหมดแรงไปเฉยๆได้แต่นอนร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือด โธ่เอ๋ยลูกแม่อายุแค่สามสิบสามปีเท่านั้นกำลังสาวกำลังสวยเป็นน้องเล็กของวปอรุ่นเจ็ดซึ่งพี่ๆทุกคนรักใคร่ยังแข็งแรงนิสัยใจคอก็มีแต่ความเมตตาอ่อนหวานชอบช่วยเหลือทุกข์ของผู้อื่น แต่แล้วก็ต้องมาตายเพราะความเมตตา ได้มีการรดน้ำศพที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์นั่นเองพวกวปอรุ่นเจ็ดมากันหลายคนแต่ฉันจำไม่ได้ว่าใครเป็นใครจำได้อยู่คนเดียวคือคุณสำเนารัตนวราหะซึ่งเป็นประธานวปอฝ่ายหญิงได้ให้ชูศักดิ์ลูกเขยประคองฉันไปหาลูกแต่ขอว่าไม่ให้ร้องไห้น้ำตารดลูก ฉันจำได้ว่าลูกรักของฉันแต่งชุดไทยสีกรมท่านอนเหยียดยาวนิ่งสนิทอยู่บนเตียงสูญเสียเลือดมากจนซีด พอเห็นหน้าลูกใจฉันก็หวิวจะทรุดลงอีกชูศักดิ์ก็ประคองตัวฉันไว้ ฉันพยายามสกัดกั้นน้ำตาเพราะกลัวลูกจะไปไม่ดีรดน้ำอโหสิกรรมให้แก่ลูก มือที่แบบบางของลูกที่เคยกอดแม่ ออเซาะเรื่องนั้นเรื่องนี้ บัดนี้มือนั้นซีดขาวจนเขียว หมดสิ้นเรื่องที่จะออเซาะแม่อีกต่อไป นับแต่วินาทีที่สูญเสียลูกฉันกลายเป็นคนอีกคนหนึ่งจำอะไรไม่ได้กลัวการอยู่คนเดียวจำใครก็ไม่ได้พูดปัญหาอะไรกับฉันไม่ได้ จากฉันคนซึ่งเคยคล่องแคล่วตัดสินปัญหาได้โดยรวดเร็วกลับกลายมาเป็นคนเสื่องซึมไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้ใจลอยไม่รู้เหนือไม่รู้ใต้เป็นเวลาเกือบปี ความฝันของฉันที่ซื้อรถยนต์ให้ลูก แต่ลักษณะคล้ายโลงก็เกิดเป็นความจริงอย่างรวดเร็วที่สุด และฝันคืนที่สองที่ว่าเราสองคนแม่ลูกยืนดูศาลาสร้างใหม่ พื้นโมเสกปูเรียบเป็นมัน พลันก็พลิกกลับกลายเป็นน้ำครำขึ้นมาแทน และเหลือเพียงอุจจาระอยู่สองกองลอยอยู่ ก็คือหลานสาวสองคนตัวเล็กๆ คนโตแปดขวบ คนเล็กเจ็ดขวบ ที่เป็นภาระของยายต้องดูแลต่อไป ในที่สุดเสียงที่ร่ำร้องของลูก ครั้งสุดท้ายก่อนตายเพียงสามวัน ที่อยากจะอยู่บ้านเรือนไทยก็กลายเป็นความจริง แต่เขาก็ได้ไปอยู่เพียงวิญญาณเท่านั้น เพราะอะไรหรือก็ศาลาที่ตั้งศพของลูกที่วัดธาตุทองนั่นอย่างไร ฉันจำชื่อศาลาไม่ได้ แต่ศาลานี้ใหญ่มาก พอเข้าไปอยู่ขวามือหลังแรก ปลูกเป็นบ้านหลังคาแบบไทยแท้ เรื่องนี้ช่างเหลือเชื่อจริงๆว่าทำไมถึงเป็นไปได้ แต่ก็เป็นเรื่องที่ปวดร้าวสะเทือนใจอย่างใหญ่หลวง ซึ่งฉันจะลืมไม่ได้ตลอดชีวิตนี้ และเมื่อวันงานเผาศพลูก ความทุกข์ ความอาลัยลูกอย่างแสนสาหัสได้หลั่งไหลออกมาเป็นกลอน พร้อมกับน้ำตาได้อย่างยืดยาว ฉันได้ขึ้นไปพักผ่อนที่บนเรือนรับรองที่เขาใหญ่ ตั้งใจจะไปนอนพักแต่กลับนอนไม่ได้ สมองได้ร้องไห้พร้อมกับน้ำตาออกมาเป็นกลอน โดยไม่ได้คิด ไม่ต้องแต่งไว้ก่อนเลย กลอนนี้ฉันได้พิมพ์ลงในหนังสืองานศพลูกด้วย กลอนนั้นมีดังนี้ ที่สิบเอ็ดกรกฎานิจจาเอ๋ย ไม่คิดเลยเคราะห์จะร้ายใหญ่มหัน ลูกที่รักสุดหัวใจต้องวายปราณ เพราะมือมารมันพิฆาตดับชีวี เมื่อตอนเช้าก็ยังเห็นอยู่หลัดหลัด เพียงแค่สายก็มาพลัดไปเป็นผี บอกครั้งแรกแม่ไม่เชื่อว่าลูกนี้ อยู่ดีๆจะมาจบชีวิตไป แม่ยังจำติดตาถึงหน้าเจ้า นอนหน้าขาวสนิทนิ่งไม่ติงไหว แม่ไม่เชื่อว่าคือเจ้าไม่เข้าใจ เรื่องอะไรมาบอกแม่ว่าแขตาย ลูกเพียงหลับฝันไปเพราะได้เจ็บ เดี๋ยวหมอเห็นเจ็บจากลูก ลูกก็หาย ลืมตาขึ้นมองหน้าแม่สิดวงใจ ไม่มีใครรักเจ้าเท่าแม่รัก แม่จะเฝ้าปลอบลูกจนลูกตื่น ให้ลูกฟื้นจากหมอนมานอนตัก แม่กับลูกเคยทำมาช้านานนัก นะลูกรักลืมตาขึ้นให้ชื่นใจ หมอจะช่วยแก้อย่างไรลูกไม่ฟื้น แม้จะฝืนขืนแก้ก็ไม่ไหว ลูกของแม่นอนนิ่งไม่หายใจ เขาบอกว่าลูกแม่ตายแล้วแน่นอน อนิจจาลูกแขของแม่เอ๋ย ไม่นึกเลยลูกจะจากแม่ไปก่อน หัวใจแม่แทบจะขาดอยู่รอนรอน ยายไม่คอยแม่ก่อนไปด้วยคน แม่จะอยู่ได้อย่างไรไม่มีลูก แม่พันผูกอยู่กับเจ้าทุกแห่งหน ยามเจ้าสุขแม่ก็สุขจนท่วมท้น ยามเจ้าทุกข์แม่ยิ่งทนยิ่งทรมา ลูกมาตายจากแม่ไปอย่างนี้ แม่จะมีชีวีได้อย่างไรหนา เราเคยสุขเคยทุกข์ร่วมกันมา สองคนมาแม่กับเจ้าเราเข้าใจ แม่มีลูกอยู่คนเดียวในโลกนี้ แม้ชีวีแม่ก็แลกกับลูกได้ ขอให้เจ้ากลับคืนให้ชื่นใจ แล้วแม่ตายแทนลูกแม่ก็ยอม แม่แก่แล้วอยู่ไปก็ไร้ค่า โลกไม่น่าพิสมัยใยถนอม ไม่มีสุขมีแค่ทุกข์ทุกข์จนงอม แม่ไม่ยอมอยู่คนเดียวให้เปลี่ยวใจ นึกถึงสองหลานน้อยละห้อยหา อนิจจามาขาดแม่ทำไฉน ตาดำดำร่ำอาดูลสูญแม่ไป ถ้าขาดยายเจ้าคงคล้ายตายทั้งเป็น โผไปหาสองหลานคลานมาซบ แทบสลบขาดใจเมื่อมองเห็น โถแม่คุณของยายใหญ่มาเฟ้น เกิดอันเป็นกับแม่เจ้าเข้าเช่นนี้ แสนสงสารเจ้านักไม่จากโลก ยามนี้โศกจนลืมเจ้าจะคิดหนี ไปจากโลกอันแสนเศร้าไม่เข้าที ต่อไปนี้ยายต้องช่างยับยั้งใจ เพราะมีเจ้าอยู่สองคนที่ยายต้อง คอยปกป้องปัดเป่าให้เจ้าหาย จากทุกโศกจากโรคร้ายและอันตราย อยู่กับยายแทนแม่เจ้านะเจ้านะ แม่เจ้าอยู่ยายก็รักเจ้าอยู่แล้ว แม่เจ้าแคล้วลาโลกไปยายยิ่งจะ ต้องรักเจ้ามากยิ่งขึ้นไม่ลดละ ยอมสละทุกข์ใหญ่หลวงห่วงหลานเอ่ย แต่แสนช้ำดวงจิตคิดไม่หยุด แม้จะฉุดไม่ขอคิดจิตไม่เฉย คิดวกวนก่นแต่เศร้าถึงซามเชย ลูกแม่เอ๋ยคิดถึงลูกผูกจิตไว้ อยากจะถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์ ถ้าข้าหารเหาะเหินไปถามได้ ว่าคนดีประพฤติดีดีจิตใจ เหตุไฉนท่านไม่ช่วยให้ผลมาร ปล่อยให้มันทำได้ตามใจมัน จนอาสันดับดิ้นสิ้นสังขาร ท่านก็รู้อยู่กับท่านมันคือมาร จะมาผลาญคนดีๆให้มีภัย ใหญ่ไม่ช่วยเป่าปัดให้คลาดแคล้ว ให้ล่วงแล้วอย่าได้ทำลูกข้าได้ ถึงมีเคราะห์ก็ให้มีเพียงยองใย นี่กระไรเลยท่านไม่เมตตา บนโลกนี้ที่แสนจะสับปรับ คนทำดีก็รีบรับเอาไปได้ ที่คนชั่วชั่วทั้งจิตชั่วทั้งกาย กลับปล่อยให้ลอยนวลกวนโลกา คนทำชั่วทำบาปหยาบกิเลส แสนอาเพศอยู่เฉยสเบยหนา มีความสุขเจริญขึ้นทั้งเงินตรา ไม่มีใครให้มาฆ่ามาราวี น่าสงสารลูกของแม่มาแค่นี้ บุญเจ้ามีน้อยนิดนะลูกหนา เจ้าต้องจากแม่ไปไม่นำพา ลูกเกิดมาเพื่อใช้กรรมเท่านั้นเอง พระไม่ช่วยคนไม่ช่วยจนม้วยมอด ควรจะรอดก็ไม่รอดมันข่มเหง คนเคยรักเป็นศัตรูไม่รู้เกรง ต้องโทษเพลงเก่ากรรมมานำไป เจ้ากำลังมีสุขกับลูกผัว ไม่คิดกลัวใครจะมาอิจฉาได้ เจ้าจอดจิตคิดทำดีอยู่ร่ำไป ถึงลูกตายลูกก็ตายไปแต่ตัว ความดีของลูกนั้นไม่พลันสูญ อย่างพอกพูนอยู่กับแม่และลูกผัว ไม่มีวันลืมเจ้าได้เจ้าอย่ากลัว ถึงจะสิ้นก็แต่ตัวความดียัง ชื่อของลูกจะจารึกอยู่กับแม่ ติดแนบแน่สนิทแน่นเหมือนกับฝัง ลงรากลึกผนึกไว้ในใจกลาง หัวใจแม่จะไม่วางจนวานปลาย ถ้าแม่อยู่ก็จะอยู่กับใจแม่ ถึงแม่ตายไปกับแม่ไม่แปรผัน ชาตินี้แล้วยังชาติหน้าชาติไหนนั้น แม่กับลูกอยู่ด้วยกัน ทุกชาติไป ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ